ใช้งานกับไอ้เจ้าตัวชาร์จโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ก็ใช้ได้ หลอดไฟที่มันเป็นหลอดไฟ LED อย่างนี้ใช้ได้ แต่ว่าถ้ามันเป็นพวกสว่านหินเจียไม่ได้ มันจะร้อง ก็เลยมันเป็นอาการแบบนี้ได้ด้วยหรือนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันก็คงจะต้องทดสอบนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับนะ แล้วก็เอาไฟต่อเข้ามานะครับนะ เดี๋ยวลองวัดไฟนะครับ ขอบคุณมิเตอร์วัดไฟจาก FC นะครับที่ส่งมาให้นะครับ มาดูไฟออกก่อนนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่ 250 โวลต์ AC โอ้ย วัดเห็นอย่างนี้เหรอ 150 นี่เหรอ สลับขาสลับสายมิเตอร์นะ 150 160 นี่หรือ ทำไมออกมาน้อยจังเลย เนาะ มันก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ไฟมันน้อยเนาะ เดี๋ยวไฟเข้าเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ <coughs> ว่าไฟออกมา 150 เองเหรอครับ โอ้ ไฟเข้ามาถูกต้องเลยนะครับ 12 13 โวลต์เลย ไฟออกมา100กว่านะ แทนที่จะเป็น 220 นะครับนะ ไม่ได้การเลย งั้นก็คงจะต้องมาแกะดูนะครับ ไฟมันออกมาน้อย ยังไม่ได้ลองหลอดไฟใส่ลองดูเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือไฟมันออกมาน้อยแล้วล่ะนะครับ มันก็ไม่น่าที่จะเป็นเรื่องแปลกอะไรที่มันจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ดึงกระแสน้อยๆนะครับ ก็คงจะต้องแกะออกมาแล้วซ่อมนะครับ อาการนี้ยังไม่มีนะครับในคลิปวิดีโอนะครับ การที่เราจะเปิดฝาเครื่องตัวนี้ออกมานะครับ ให้สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ เราก็คงจะต้องหมุนน็อตทุกตัวนะ เท่าที่มันจะเป็นน็อตให้เราหมุนได้นะครับ มันถึงจะออกมาได้นั่นเอง โอ้โหนะครับ ด้านในเครื่องนี้สวยงามมากเลยนะครับนะ สวยจริงๆเลย ต้องมาดูไฟมันเนาะ ตรงนี้มันจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวนี้ออกมา 150 เหมือนกับว่าหม้อแปลงบางตัวนี่มันทำงานครึ่งเดียววะเนี่ยนะแกะต่อไป สังเกตเห็นนะ ตอนนี้ผมสังเกตเห็นว่ามันเป็นงานที่มีการบัดกรีตรงนี้นะครับ นี่ เพื่อนๆดูนะครับนี่ยังไม่ได้วัดไฟนะเดี๋ยวมาดู เหตุการณ์นะเห็นมีรอยบัดกรีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ย เหมือนมันจะหลุดจะหลวมอะไรเนี่ยเนาะนี่ดูนะ มันเป็นรอยบัดกรีนะนี่นะ บัดกรีแล้วก็ไม่ได้ล้างออกด้วยนะครับเป็นการบัดกรีย้ำนะเดี๋ยวมันต้องซูมให้เพื่อนดูนะกรณีนี้นะ นี่นะครับ ผมซูมแล้วนะ มันเป็นการบัดกรีนะครับ ถ้าไม่ได้มีการบัดกรีไม่มีรอยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะสังเกตเห็นไหมในกรณีของกล้องนะ สังเกตเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าแถวนี้มันมีการเอาหัวแรงมาไล่บัดกรีเหมือนกับว่ามันบัดกรีแล้วมันไม่แน่นนะ นี่ถ้าไม่ได้บัดกรีมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย นี่บัดกรีใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ย มันอาจจะผลิตผิดพลาดมาหรือเปล่าครับ มันต้องพิสูจน์นะเนี่ยผมต้องส่องด้วย เจ้าแว่นขยายก่อนนะครับนะ ลักษณะนี้นะ แปลกจริงๆเลย มันต้องไม่แน่นแน่ๆเลยเนี่ยฮะ แถวนี้เนาะ ไม่รู้สิเดี๋ยวมาดูไฟกันก่อนนะเดี๋ยวผมขยับมันเมื่อสักครู่นี้มันจะมีผลอะไรไหมนะครับ ที่แรกไฟมันออกประมาณ100 100เท่าไหร่150ใช่ไหมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ มันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวต่อไฟเข้าแล้วลองวัดไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ มิเตอร์ตัวนี้น่าจะชัดเจนนะ ตั้งมิเตอร์250นะครับเพื่อนๆ ถ้าไฟมันที่พอที่จะใช้ได้มันต้องเริ่มจาก200นี่นะ เพราะว่าพวกนี้มันไม่ใช่คลื่น sine wave มันจะวัดได้อยู่ประมาณเนี้ย200 220อะไรก็ว่าไปมีขีดแดงๆอย่างนี้นะ200 220นะแต่ถ้าเกิดว่าต่ำลงขนาดนี้มันจะไม่ได้นะ รู้นะครับ อ่ะได้แล้วนะที่นี่นะ อ่ะน่ะได้นะน่ะถ้าแบบนี้ นั่นก็หมายความว่ามันหลวมใช่ไหม มันหลวมใช่ไหม ไม่รู้หลวมไหนแล้วล่ะทีเนี้ยฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะต้องทำนี่ก็คือ ผมจะต้องไปบัดกรีอย่างที่เขาทำเนี่ยครับ แต่ให้มากยิ่งกว่านะเอา ง่ายๆก็คือบัดกรีมั่วให้หมดละนะครับพวกขา IC อะไรพวกนี้นะเพื่อนๆนะ มันได้แล้วนะเดี๋ยวนี้นะครับ โอ้โห อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่เครื่องค่อนข้างใหม่นะครับเครื่องใหม่เลยนะครับนะ แต่มีปัญหาด้านนี้ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆพิจารณาด้วยนะ เนี่ยมันมีรอยแก้ไขนะ นี่มัน ไม่เหมือนตาเห็นนะครับไอ้ที่ถ่ายภาพออกมาเนี่ยตานี่มองเห็นเลยนะครับว่ามีการบัดกรีย้ำนะ นี่ก็คือกรณีศึกษานะเครื่อง ค่อนข้างใหม่นะครับ อาจจะใช้งาน ยังไม่นานนะเพื่อนนะ แต่อาจจะเกิดการผิดพลาดในการผลิตหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมดำเนินการบัดกรีก่อน ผมก็คงจะบัดกรีมั่วๆไปขายซีนะพวกขายซีพวกอะไรต่างๆนะครับเพื่อนตัวนี้คือกรณีศึกษานะเพื่อนนะ นี่ผมพยายามที่จะโฟกัสให้เพื่อนๆเห็นนะครับนะ อย่างนี้เห็นกว่า นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นรอยบัดกรีครับไหมครับมือผมไม่ค่อยนิ่งเว้ย ถ้ามันซูมมากๆแล้วมันไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะจ๊ะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมองนะครับ ด้านซ้ายนะครับนั่นด้านซ้ายของจอนะครับหลังตรง IC นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนั้นคือไม่ได้บัดกรีนะครับ ด้านขวามือนี่คือจุดบัดกรีนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเข้าบัดกรีจุดไหนบ้าง เห็นไหมรอยเลี่ยมๆเห็นไหม แต่ว่าขา IC เนี่ยไม่ได้บัดกรีนะเพื่อนสังเกตเห็นนะครับแต่ขา IC ค่อนข้างหลุดอยู่นะครับ มีโอกาสหลุดอยู่นะครับเพื่อนๆโอ้มือสั่นมากแล้วนะครับนะ โอเคครับ เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องบัดกรีย้ำใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็มาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ กับผมได้บัดกรีแบบบ้าคลั่งเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็เนื่องจากว่าหาจุดหลวมจุดอะไรไม่ชัดเจนนะครับเคาะหาก็ไม่ค่อยเจอ ก็เลยบัดกรีซะบ้าคลั่งเลย พูดง่ายๆก็คือทุกตุ่มทุกจุดนั่นแหละครับ บัดกรีไปหมดเลยถ้าไม่ได้บัดกรีอยู่แถวนี้แม่นี่แถวนี้มันไม่เกี่ยวกับไฟ มันเป็นไฟ5โวลต์นะตัวนี้เอาไปชาร์จแบตโทรศัพท์ตัวนี้ก็ไม่ได้บัดกรีนะ IC ตัวเนี้ยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ R ที่อยู่ขาเกต IC TL494 ตัวนี้IC 3 ตัวนี้ก็บัดกรีหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าแน่นแล้วนะครับ แล้วทีนี้การล้างเนี่ย ผมจะใช้วิธีการถ้าจะใช้แปรงไปชุบมันก็เข้าไม่ถึงนะครับ เข้าไม่ถึง แล้วก็การบัดกรีมันต้องถอดซีตัวนี้ออกมาด้วยนะเนาะ มันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ ในการล้างเนี่ยผมก็คงจะต้องใช้สำลีนะครับ ชุบทินเนอร์แล้วก็เช็ดแล้วก็ล้างนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ถ้าจะใช้แปรงเหี้ยนๆนี้ เข้าไม่ถึงแน่ๆเพราะว่ามันจะมาชนเนี่ยเข้าไม่ถึงนะครับ เอาไม่โฟกัสซะด้วยเอาไงอะทีนี้ นะครับ ก็คงจะต้องใช้ในส่วนของสำลีนะครับ ชุบทินเนอร์ สำลีแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุบทินเนอร์ สมมุติว่าชุบทินเนอร์แล้วนะครับเนี่ย ก็คงจะต้องเอามาเช็ดๆแบบนี้นะครับนี่เพื่อนแบบนี้นะครับ ก็ทำความสะอาดนะครับคราบฟักอะไรต่างๆมันก็จะได้ออกไปนะครับแต่นี้ยังไม่ได้ชุบนะอันนี้เราให้ฟังนะครับ เพราะว่าสิ่งที่จะทำไปทำแบบนั้น ในเริ่มต้นที่ไฟออกมาไม่ครบผมก็คิดว่าหม้อแปลงเนี่ยสองตัวนี้มันอาจจะทำงานตัวเดียวนะครับเพราะว่าหม้อแปลงทั้งสองตัวนี้เขาต่อในลักษณะของการอนุกรมกันตัวละ150โวลต์ตัวนี้ก็150รวมกันเป็น300อะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไฟออกมาประมาณ150โวลต์ก็คิดว่าไอ้หม้อแปลงตัวหนึ่งมันทำงานอีกตัวหนึ่งไม่ทำงานหรือเปล่านะครับ แต่แกะออกมาแล้ว มันใช้งานได้ก็แสดงว่ามันหลวมข้อหาก็ไม่เห็นพอมันเห็นแล้วก็ผมก็เลยบัดกรีอย่างบ้าคลั่ง ดังที่ผมกล่าวให้เพื่อนฟังนั่นเองครับ ก็ทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆ ชุบทินเนอร์แล้วก็ล้างสะอาดแล้วนะครับบัดกรีซะจน <laughs> นะครับนะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็คงจะต้องประกอบแล้วล่ะครับคงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วล่ะครับ ประกอบตัวนี้เข้ากับซิงค์ระบายความร้อนนะฮะล้างเครื่องเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจุดบัดกรีอะไรต่างๆก็ดูแล้วก็ คิดว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ รวมไปถึงความสะอาดอะไรต่างๆก็ล้างนะครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ ทดสอบเครื่องก็คงจะต้องมาดูแรงดันไฟ นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาพัดลมหมุนจืดหนึ่งนะครับ ที่พัดลมหมุนจืดหนึ่งมันจะมีคำสั่งออกมาจาก IC ตัวนี้นะไอตัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ย แล้วก็สั่ง มาที่แทนเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้พัดลมหมุนจืดหนึ่ง เดี๋ยวนี้พัดลมหมุนจืดหนึ่งแล้วเลยนะ วัดไฟออกให้ซะหน่อยนะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่250โวลต์ AC แบบนี้นะครับ ก็วัดไฟ นะครับ สลับสายหน่อยนะเผื่อมันออกข้างเดียว เป็น AC นะตัวนี้ มันก็ดีเหมือนกันนะ มันมีจุดแดงให้เห็นด้วยนะครับตัวนี้ มิเตอร์แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ มีบอกตรง220เป็นแดงๆนะเห็นไหม ก็ดีเหมือนกันเว้ยถ้าปรับ250นะครับ ตัวนี้ FC ส่งมานะมิเตอร์ของเล่นใหม่นะ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ AC นะ AC นะครับ สลับข้างเลยอย่าลืมสลับข้างเลยบัตรไฟมันต้องออกได้เท่าเดิม นะครับก็แสดงว่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับเพื่อนๆก็อาจจะต้องลองโดยการใช้โหลดที่มันหนักขึ้นกว่ามิเตอร์นะ ปล่อยไฟที่มันแรงขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ต่อไฟเข้ามานะครับ แล้วก็เอาพวกหลอดไฟพวกสว่านพวกอะไรนะมาเสียบๆดูนะครับ นี่ก็จะเป็นหลอดไฟขนาด100 วัตต์ ก็ติดแล้ว ไอ้เป่าลมเนี่ยมันยังเป็นยังไงไอ้เป่าลมเนี่ย เป่าลม เป่าลมก็ทำงานได้ นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเครื่องนี้พร้อมใช้งานนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ไฟก็ออกได้แล้ว โหลดที่มันกินกระแสก็ลองแล้ว ตัวนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Solar Power อะไร Inverter นะครับนะตัวนี้ 3,000 VA ตัวนี้พบบ่อยมากนะครับในตลาดเยอะแยะเลยนะครับนะเพื่อนๆอาการเสียก็มีมากมายหลายแบบนะทั้งเสียตามปกติเสียแบบไม่ปกติก็เยอะแยะเลย มีทั้งแบบ12โวลต์และ24โวลต์นะครับ น่าเสียดายครับที่ ประเทศบ้านเราไม่ส่งเสริมทางด้านเทคโนโลยีเนี่ย เวลามีปัญหามาพึ่งพาแต่ต่างประเทศทั้งนั้นเลย นะครับ ของพวกนี้น่าจะผลิตใช้เองได้นะแต่ก็ต้องเป็นจีนผลิต เราเป็นผู้ใช้ที่ดีนะตัวนี้ นักวิทยาศาสตร์เราก็ไม่ได้ส่งเสริมเนี่ย เวลามีโรคระบาดแต่ละทีนี่ก็ต้องส่ง ก็ต้องรอยาจากต่างประเทศนะเขาส่งให้รอสูตรเขานะครับ มันเป็นยังไงนะครับน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากทางบ้านเรานี่จะส่งเสริมนักวิจารณ์นะครับ ส่งเสริมนักวิจารณ์พวกว่าวพื้นนะ อย่างผมนี่ก็กลายเป็นคนพวกว่าวพื้นไปแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ก็สร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับ อยากจะทำงานด้านนี้อยากจะศึกษาตัวนี้ก็ศึกษาต่อไปนะครับเพื่อนๆช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปสวัสดีครับ